เริ่มต้นมาจากว่าบ้านนะคะตอนที่เราต่อเติมบ้านหลังใหม่ในบ้านหลังเก่านะคะก็บ้านหลังเก่าเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องความร้อนมากเลยค่ะก็เลยตอนจะขึ้นบ้านหลังใหม่นะคะก็ไปติดต่อแล้วก็ไปดูสินค้าใหม่ๆที่ SCG Experience ค่ะพอได้ไปดูเนี่ยแล้วก็ ทราบว่ามี สินค้าเนี่ยแบบหลากหลายรูปแบบเลยที่จะช่วยแก้ปัญหาบ้านร้อนได้ค่ะทาง SCG Experience ก็มีแนะนำ ฝ้าชายคาค่ะที่แบบว่าเออมีแบบกันแมลงด้วยมีหลายอย่างให้เลือกเลยค่ะ หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วอะค่ะก็คือว่าการใช้ชีวิตในบ้านยามกลางวันเนี่ยเออมันก็คืออยู่ได้อะถึงแม้เราไม่ได้เปิด air condition ทั้งวันนะคะอาจจะเปิด air condition ในช่วงเวลาที่แบบอากาศร้อนมากๆคือกลางวันแค่นั้นเองค่ะนอกนั้นที่บ้านก็แทบไม่ได้ใช้แอร์กันเลยค่ะก็ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยทีเดียวนะคะอีกอย่างหนึ่งคือเคยอยู่บ้านหลังที่ฝ้าชายคาไม่ได้มีกันแมลงอะค่ะพอไม่ได้มีกันแมลงเนี่ยเออมันก็มีแบบเอออะไรบางอย่างที่อยู่ที่ใต้ฝ้าของเราแต่ตั้งแต่นี้อยู่มาเออเราเข้าอยู่บ้านนี้ได้เข้าสองสองปีเต็มแล้วที่สร้างบ้านที่ต่อเติมบ้านหลังใหม่เสร็จน่ะนะคะก็ไม่มีปัญหาพวกนั้นอีกเลยค่ะใช่เพื่อนก็จะชอบพูดว่าเวลาเดินเข้าไปในบ้านแบบบ้านเย็นน่ะเพื่อนจะบอกว่าเออบ้านแบบเดินเข้ามาแล้วบ้านเย็นอันที่หนึ่งบ้านเย็นอันที่สองก็คือ ทุกคนเวลาแบบ วิ่งหรือว่าปั่นจักรยานอยู่ในหมู่บ้านก็จะบอกว่าบ้านสวยมีหลังคาที่สวยแล้วก็มันดูเข้ากันไปหมดเลยทั้งหลังค่ะอันนี้เป็น feedback ที่แบบได้จริงๆเลยค่ะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือ feedback ของพ่อแม่ค่ะ พี่มีพ่อแม่อยู่เก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบสองคนอยู่บ้านยามกลางวันคือต้องอยู่บ้านประจำทั้งวันเนาะ ตั้งแต่เราเราเราจากงานเราต้องมาใช้ชีวิตอยู่บ้านกลางวันเนี่ยก็เข้าใจเลยว่าหูถ้าบ้านร้อนกลางวันเนี่ยพ่อกับแม่นี่คงไม่สะดวกเลยทีเดียวอันนี้ก็เลยโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากค่ะ ทุกคนก็มีความคิดใช่ไหมกันกันใช่ไหมคะว่าตอนที่เราจะสร้างบ้านขึ้นมาเนี่ยเราก็หวังว่าเราจะอยู่บ้านหลังนี้ ระยะยาวนะคะการลงทุนในบ้านเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องที่ สำคัญค่ะการ พี่ว่าแบบวัตถุดิบวัตถุ เขาเรียก material ในการสร้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะไม่ได้มีราคามากถ้าหากลองเทียบดูกับการใช้ชีวิตในบ้าน ยาวนานแล้วมันส่งผลต่อทำให้คนในบ้านมีความสุขแล้วก็ก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้อันที่หนึ่งอันที่สองก็พี่ว่า ภูมิใจทุกครั้งไหมคะถ้ามีใครชมว่าบ้านสวยค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นพี่ว่า อืม สินค้าตัวนี้ละค่ะเหมาะกับคุณ
S C G Passion for Better.